เธอ
มันปวดหัวนะ
เธอ
เธอมาทำให้ฉันหัวร้อน
何？お前はもう死んでいる。
มาเลยบริษัทมาทำไมชวนรู้ไรชาแนลเขาสะดวกขอตัวจ้าวันนี้วันชัวชวนสี่สัววันสันสันชัววันชัวไม่ใช่ งงดิงงสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. Oz ครับวันนี้ผมจะมาในสไตล์นี้แหละจริงๆผมเป็นคนพูดไม่รู้เรื่องนะเพราะผมชอบพูดภาษาอะไรแปลกๆของผมอย่างเงี้ยแหละถ้าตั้งแต่สมัยเรียนตั้งแต่เด็กก็ชอบพูดถึงกับเพื่อนแล้วเพื่อนแม่งก็เล่นด้วยก็เป็นแบบโฮชิเมซูเมงปุมินโบเพื่อนมันก็ตอบโฮชิเมซูเมงซูเมโรแม่งก็คุยคือคุยกันได้คุยกันรู้เรื่องอ่ะก็กวนตีนดีตลกดีแต่ว่ามีคนหนึ่งที่ไม่ชอบก็คือใครรู้ไหมก็คือเยลนั่นเอง แฟนผมมันบอกว่าการพูดอย่างเงี้ยมันจะยิ่งทำให้เราพูดไม่ชัดมากขึ้นแล้วผมแม่งเป็นคนพูดไม่ชัดไงบางทีผมแม่งซอเสือซอโซ่อะไรเงี้ยแบบพูดไม่ค่อยชัดอ่ะพูดผิดพูดถูกบ่อยอ่ะ เยลมันก็เลยไม่ค่อยชอบให้ผมพูดจาอย่างนี้เท่าไหร่นะเดี๋ยววันนี้ผมจะแกล้งมันเป็นพูดอย่างนี้ใส่ทั้งวันเลยพูดกวนตีนใส่ทั้งวันเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงตลกแน่นอนก่อนจะไปดูกดไลค์ให้ก่อนนะครับใครชอบพูดอย่างนี้กับเพื่อนกับใครเล่นน่ะมันต้องมีเพื่อนเราคนหนึ่งอ่ะพูดเล่นอย่างนี้กับเรามีไหมใครมีคอมเมนต์ไว้นะใครชอบเล่นอย่างนี้คอมเมนต์ไว้ไปเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยตอนนี้โอ้4 โมงแล้วเนี่ยมันยังไม่ตื่นเลยเดี๋ยวรอมันตื่นเราจัดการกวนตีนมันเลยนะโอสโม บริสโมฮาริเวเชชาฮาชวานฮาชโอเคเชื่อชาเฮีย นี่เหมือนปัญญาอ่อนปะเนี่ย
One hour later.
โอ้ย
ตัว กินอะไร
อะไร
ฮะ หืมอะไรนะ อะไรนะ อะไร กินอะไร ถามมากินอะไร
เจ็บจนพอเกินที่ใจมันจะทนไว้
ถามมา กินอะไร
เดี๋ยวเปิดเลย
พูดอะไรไม่รู้เรื่องกินอะไรเร็วๆ
เดี๋ยวเปิดดูเลยเปิดดูดิ นี่อะไรเปิดดูอ่ะ
ไลน์แมนอะเหรอ
จะสั่งอะไรสั่งไม่เอา
อ๋อจะสั่งไม่สั่งก็สั่งเลยใช่ไหมแป๊บนึง เป็นเหี้ยเลย
บอกว่ามันไม่รู้อ่ะจำเนี่ย
ไม่รู้อะไรก็รู้อยู่ไหม กินบะหมี่ไหม
มันไม่ใช่
ไม่เอาใช่ไหม
อ๋อ
ไม่ชอบจะสั่งมากินหรือว่าจะออกไปกินข้างนอก
ไม่ใช่อ่ะ
ฮะ
ไม่ใช่อ่ะ
โซยเหี้ย โซยเหี้ยโซยเหี้ยอะไรล่ะเร็วๆกินอะไร
ไม่ใช่
สั่งเลยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยพูดให้มันดีๆได้ไหมเนี่ย
ไม่ใช่
เพลงอะไรอ่ะ ฮะ
你说啊？
ฮะ อะไรนะ
你说啊？
ขี้ขี้ว่ะ
เฮ้ย
เห็นหน้าแล้วปวดขี้
你说啊？
เฮ้ย มันสกปรก ไอโยมันคานเพิ่งอาบน้ำมา
你说啊？
เอาละพักพวกไปต่อ
这里，不是吗？我是没事来说，我是没。
เป็นเหี้ยอะไรวะ เป็นไรวะ ฮะ ติดหนังจีนเหรอ ฮะ อะไรบ่แม่นสั้นบ่แม่นสั้นบ่ บอกว่าวันนี้ยอดวิวสูง 80%
โอ้ย谢谢
เชี่ยเชี่ย
谢谢
เชี่ยเชี่ย
谢谢
เชี่ยเชี่ยหน้าหนังเหี้ยตีหน้าแหกเลย
谢谢
เชี่ยอะไรมึงนักหนา เอาไป โทรศัพท์อะ
谢谢我想。
อะไร อะไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปกินข้าวไปเร็ว
哎，谢谢。我什么事？哈哈，我的公公啊！
เป็นเหี้ยอะไร
来来来，我我嘎，我我
อะไรนะ
我我
ก๊อกอะไรของมึง
我我。โอ้ย โอ้ดีซะซอย我也说呀，谢谢啊。我的
อาจมีพลังงานบางอย่าง
อะไร เบาๆ พูดอะไรไม่รู้เรื่อง เฮ้ยได้เรียนปะเนี่ย โอ้หาเหี้ยอะไร สัตว์ โอ้หาตบปาก
รถชน
เบาได้ไหม
รถชน
โอ้พูดไม่รู้เรื่อง
รถชน เอ้ยเจ็บตรงนี้เจ็บจังเลย
เออเจ็บ
โอเคครับ ตอนนี้เพิ่งกลับมาจากกินข้าวนะครับ เมื่อกี้โดนตบเลยอยู่บนรถ กะจะไปเล่นที่ร้านข้าวเหมือนกันก็ไม่ได้แดกข้าวแน่เลยโดนตบปากแตกก่อน ก็เลยไม่ได้เล่นที่ร้านข้าวนะ คนเยอะด้วย <laughs> เดี๋ยวเขาหาว่าบ้าไป อย่างนี้เดี๋ยวเขาหาว่าบ้านะ เดี๋ยวเราปั่นประสาทมันต่อนะครับนี่ ตอนนี้2 ทุ่มนะ เดี๋ยวรอมันมานั่งตัดงานนะเดี๋ยวผมปั่นประสาทมันต่อ
HTV setting เธอมาเซตอะไรไว้ปะกด continue ปะ
ทำไม
หรือ skip now
เดี๋ยว จะเรียบร้อย
โอ้โหเดี๋ยวกูกดมัวตัวกูไม่รู้อะ ตัวขอแว่นหน่อยตัดงานมองไม่เห็นอันเนี้ยสั้นละ
ตัวไหน
เออ เอามา
กระเชียกระเชีย
ปวดหัวว่าตัวอะไร
กระเชีย กระเชีย กระเชีย
พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
กู ยังใส่แว่นดำอยู่เนาะ
เออ พูดไม่รู้เรื่อง
กระเชียกระเชีย
อะไร พูดอะไรไม่รู้เรื่องตัวดีๆดิปวดหัวนะเว้ย
หัว
อะไร
H is
แล้วมันมัวขนาดนี้เนี่ย
เจ้า เธอเธอ
มันปวดหัวนะ
เธอเธอ
เธอมาทำให้ฉันหัวร้อน
何？お前はもう死んでいる。
ไหลนักไหลนักไหลนักหนาแล้วเอาดีๆดีมันปวดหัวพูดให้มันดีๆพูดว่าอะไร
ก็บอกเธอเธอ
ก็พูดได้นี่
เธอเธอ
พูดปกติก็พูดได้นี่
เธอเธอ เธอเธอไงพูดพอจะตาย
ก็พูดได้นี่ปกติก็พูดได้นี่ฮะ
ได้ผมคนพูดรู้เรื่อง
แล้วมาพูดอะไรอย่างนั้นทั้งวันปวดหัวเดี๋ยว
ใคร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 
ใครอะไร
อย่าตลก
อะไรพูดอะไร
เล่นเล่นเหรอเล่นเล่นเหรอ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อนบอกตรงๆนะ
หยอกอะไรไม่เล่นนะ
หยอกนะ
ปวดหัวทั้งวันเลยนะ
ปวดหัว
เออพูดเที่ยอะไรไม่เป็นภาษาตอนเด็กๆได้ส่งเรียนปะได้เรียนปะมีการศึกษาปะ ไปไกลปะ
เลิกละเลิกเลิกเลิกขอต้อนรับคนหัวร้อนประจำปี 2020
ไม่ตลกยายะ
โอเคโอเคโอเค เลิกเลิก โอเคครับ ทุกคนชอบคลิปนี้กันหรือเปล่าครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ เชิญเชิญ